มีเรื่องมีราว
แต่จริงๆนะไอเคยรู้7 ปีก่อนแล้วค่ะ
อุ๊ย
เดี๋ยว
อุ๊ย พี่โอซาเลิศนะเนี่ย
จ้านานานา
จริงเหรอ
จริงค่ะ
อุ๊ย
อุ๊ย
จะรู้นานแล้วค่ะ
7 ปีเลยเหรอ
เดี๋ยวไอปีตรง
เออ
แล้วก็ไม่ได้คุยนานแล้วค่ะ ประมาณ2 ปีแล้วไม่ได้คุยค่ะ
เธอคือผู้มาก่อนการ
มาไอไม่อยากพูดแบบเยอะมากอะแต่ไอจะพูดแบบไอจะรู้นานมากแล้วค่ะ
แค่นี้ว่ารู้มานานมากแล้ว
ใช่ค่ะ แล้วก็ไม่ได้คุยแบบนานแล้ว ใช่ แต่เพื่อนทุกคนรู้แล้วค่ะ ใช่
หรอ
ใช่
ฉันรักมากเลยอ่ะ อันนี้มีคนชมว่าสวยนะพอเธอคลายความลับก็คนชมสวย <laughs> ขอนิทานด้วยอย่างเงี้ย
แต่ไม่ต้องพูดเยอะดีกว่า แต่ต้องพูดแบบนี้ it's just like that's enough
จบแล้ว
ใช่ปะ That's enough. I just need to say that like the only thing I want to say is that in 7 years I cried and I was upset, but I have now moved on to a much better person. Translate ค่ะ
จะบอกว่าเมื่อ7 ปีที่แล้วก็เคยร้องไห้เสียใจ ผิดหวังใดๆแล้วตอนนี้ก็คือ move on แล้วก็ขอไม่พูดถึงเรื่องนี้อีกแล้วเลย
ประมาณนี้ค่ะ
กลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาทันทีครับภายหลังจากที่โอซาแวงออกมาเปิดเผยถึงเพื่อนคนหนึ่ง แม้ไม่มีการเอ่ยชื่อ แต่ทุกคนก็พุ่งเป้าไปที่นานาไรบีนา โดยโอซาแวงนะครับบอกว่ารู้เรื่องเมื่อ 7 ปีก่อน และไม่ได้คุยกันมาประมาณ 2 ปีแล้ว ไม่อยากพูดเยอะ เพราะทุกอย่างมันจบไปแล้ว เคยร้องไห้เสียใจเพราะผิดหวัง แต่ตอนนี้ move on เลยไม่ขอพูดถึงเรื่องนี้อีกแล้ว ส่วนโอกาสกลับมาคุยกันอีกครั้ง เจ้าตัวเปิดเผยว่า no thank you I รู้จักคนเยอะ แต่ I มีเพื่อนที่ดีน้อยมาก เพราะฉะนั้นมีเพื่อนน้อยแต่คุณภาพดีกว่ามีเพื่อนเยอะ ล่าสุดครับระหว่างไลฟ์ขายของนะครับดีเจบอยก็มีการถามเพื่อนสนิทอย่างนานาไรบีนา ได้ถามเจ้าตัวว่าวันนี้มีอะไรจะพูดไหมพร้อมเปิดรูปในมือถือที่มีรูปโอซาแวงไลฟ์สดเมื่อวาน ยื่นให้กับนานาดู ถามว่าพูดถึงข่าวนี้ได้ไหม ซึ่งนานายอมพูดยอมเล่าว่าต้องให้ความเป็นธรรมอย่างหนึ่งว่าการพูดเขาไม่ได้ออกชื่อ เขาก็ไม่ได้พูดชื่อ แต่ทุกคนก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นนานาแล้วแหละ ถ้าเขาพูดถึงนานาก็ต้องออกตัวก่อน แต่ถ้าเขาไม่ได้พูดถึงนานาก็ต้องขออภัยด้วย แต่ถ้าเขาพูดถึงนานาตามที่ทุกคนเข้าใจแบบนั้น นานาก็อยากจะบอกว่าวันนี้นานาเองกับคุณโอซาแวงสำหรับนานาไม่เคยมีอะไรกันส่วนตัวจริงๆ และทางคุณโอซาแวงไม่เคยมาคุยกับนานาว่ามีปัญหาอะไร ตอนนี้นานาเชื่อว่าทุกคนมุ่งประเด็นไปเรื่องเงิน นานาก็อยากจะบอกว่านานาไม่ได้มีหนี้สินหรืออะไรที่ติดค้างกับคุณโอซาแวง เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเรื่องที่เขาสื่อเป็นเรื่องอะไร เพราะคุณโอซาแวงไม่เคยมาคุยอะไรกับนานานะคะ ถ้าบอกว่าเราไม่ได้คุยกันหรืออะไรก็ตาม นานาอาจจะไม่ได้คุยบ่อยในช่วงเวลานี้ แต่ครั้งสุดท้ายก็ยังมีคุยอยู่บ้างในช่วงที่ผ่านๆมา แต่สำหรับนานาไม่ได้มีปัญหาอะไรกับคุณโอซาแวงเลย ไม่มีเลยจริงๆค่ะ
เป็นไปอะไรยังไงเล่าให้ลุงฟังด้วยแล้วเล่าให้คนที่เขากำลังชมอยู่ฟังด้วยแล้วก็ขีดเส้นใต้คำว่าต้องเป็นเรื่องจริงด้วยนะคะนะฮะโอเครู้เรื่องเนาะตามนั้นเชิญพูดค่ะแม่
โอเค ก็ ถ้าให้พูด ตรงนี้นะคะสำหรับเรื่องประเด็นของ เพื่อนที่
เพื่อนที่กำลังเป็นข่าวอยู่ในตอนนี้
แล้วก็เพิ่งพูดถึงนานาไปอะไรเงี้ยค่ะคือเอางี้ต้องให้ความเป็นธรรมอย่างหนึ่งว่าการพูดอะเขาไม่ได้ออกชื่อเนาะเขาก็ไม่ได้พูดชื่อหรืออะไรเงี้ยแต่ทุกคนอาจจะเข้าใจว่า ตรงนี้มันน่าจะเป็นนานาแล้วแหละก็จากที่พี่บอยเอาข่าวให้ดูอะไรเงี้ยค่ะก็ ถ้าเขาพูดถึงนานาอันนี้ต้องออกตัวนะถ้าเขาไม่พูดถึงนานาก็ ต้องขออภัยด้วยแต่ถ้าเขาพูดถึงนานาตามที่ทุกคนเข้าใจแบบนั้นนะ นานาก็อยากจะบอกว่าวันนี้นานาเองกับคุณโอซาแวงเนี่ยนานาไม่เคย มี สำหรับนานานะอันนี้ต้องบอกสำหรับนานาส่วนตัวนะคะนาไม่เคยมีปัญหา อะไรกัน ในส่วนตัวจริงๆแล้วก็ ไม่ทราบว่า ไม่เคยทางคุณโอซาเองไม่เคยมาคุยกับนานาว่า มีปัญหาอะไร แล้วก็ถ้าไปพูดถึงเพราะตอนนี้นานาเชื่อว่าทุกคนก็มุ่งไปประเด็นเรื่องเงินเนาะก็นานาก็อยากจะบอกว่านานาเองก็ไม่ได้มี หนี้สินหรือว่าไม่มีอะไรที่ติดค้างอะไรกับคุณโอซาแวง นะคะเพราะฉะนั้นก็ อันนี้ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเรื่องที่เขาสื่อมันคือเรื่องอะไรเพราะว่าตัวโอซาเองก็ยังไม่เคยมาคุยอะไรกันนานานะคะแล้วถ้าบอกว่า เรา ไม่ได้คุยกันหรืออะไรก็ตามนานาก็อาจจะไม่ได้คุยบ่อยในช่วงเวลานี้แต่ว่าครั้งสุดท้ายก็ยังมีคุยกันอยู่บ้างในที่ผ่านๆมาแต่ถามว่า สำหรับนานานะนาไม่ได้มีปัญหาอะไรกับโอซาเลยไม่มีเลยจริงๆค่ะ
จบแล้วเหรอ
ขณะที่ความคืบหน้าทางคดีของนานาไรบีนานั้นวันนี้ทางเวไทเทเนียมสามีของนานาไรบีนาพร้อมด้วยทนายสายหยุดเพ็งบุญชูทนายความเดินทางเข้าพบกับทางด้านของพลตำรวจตรีทัศภูมิจารุปัตย์ผู้บังคับการปอส.พร้อมด้วยพันตำรวจเอกจำนานจันเทศผู้กำกับการ 4 กองบังคับการปอส.และพนักงานสอบสวนหลังจากถูกออกหมายเรียกให้เข้ามาพบกับพนักงานสอบสวนเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาร่วมกันฉ้อโกงกับภรรยาคือนางสาวไรบีนาอินทชัยหรือว่านานาไรบีนาหลังจากมีผู้เสียหายเข้าแจ้งความดำเนินคดีไปแล้วก่อนหน้านี้รายงานข่าวแจ้งด้วยนะครับว่าเมื่อถึงกำหนดเวลาเข้าพบพนักงานสอบสวนเวไทเทเนียมก็ใช้สูตรเดิมคือแอบเข้าทางด้านหลังของอาคารกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางก่อนจะรีบขึ้นลิฟต์ไปยังชั้นที่ 9 ซึ่งเป็นที่ตั้งของกองบังคับการปอส.และเข้าพบกับพนักงานสอบสวนที่รอสอบปากคำอยู่ทันที